อุมุชุเปอร์สวัสดีค่ะกลับมาพบกับช่องมดสาวลุยกินแซ่บนะคะทุกคนวันนี้นะคะเราก็มาหาน้องมีนานะคะที่บ้านค่ะอยากจะบอกว่าถาม อะไรแล้วลุงเขาเมื่อกี้นะคะมีนาไปช่วยแม่เก็บผักบุ้งนะคะเก็บผักบุ้งขายค่ะที่ในสวนนะคะเดี๋ยวจะพามาดูค่ะว่า มีนาทำอะไรบ้างนะคะ ไปค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาในสวนของน้องมีนาแล้วนะคะอยากจะบอกว่าเรามาถึงนะคะมีนายังไม่รู้นะคะว่าน้องมาถึงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเซอร์ไพรส์มีนานะคะ ว่าทำอะไรอยู่ช่วยแม่จริงๆไหมหรือแอบอู้งานนะคะ อู้จริงๆด้วยเลยนะ
ปางก็น่ะ
นี่ ไม่เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์แล้วแม่เห็นแล้วนะคะ
เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว
สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมีนา
มีนายอยู่ไหน <laughs> มีนายอยู่นี่
อ๋ออยู่นี่ นี่นะคะ ดูค่ะ
บุ
แม่ ทำไมวันนี้ลูกสาวแต่ตัวสวยจังเลยจะไปไหนเนี่ยมาช่วยเก็บผักบุ้งจริงเหรอ
จะไปเที่ยวกับผู้ชาย
อ๋
<laughs> รอผู้ชายอยู่ค่ะเนี่ย
อ อืม
อืมผู้ชายมารับแล้วค่ะเดี๋ยวไปเลย
ไปเที่ยว
<laughs>
<laughs>
อย่างเท่เลยดูดิ
ล่าสุดนี่ก็คือเป็นผู้ชายแล้วนะคะ
เป็นผู้ชายมารับถึงบ้านแล้วค่ะ
ล่าสุดล่าสุดเราเป็นผู้ชายแล้วนะคะ
<laughs>
แม่ก็ไปเก็บผักบุ้งอย่าบอกว่าวันนั้นมันเพิ่ง
เออ
จะสร้างเองนะพ่อรดน้ำอ่ะ
ใช่ใช่ที่เรามาถ่าย
ใช่วันนี้ก็คือมันมันโตแล้วนะ
ถูกมาก
โลเท่าไหร่ช่วงนี้
สิบห้าบาทค่ะวันเนี้ย
อ
โตืแล้วมันอยากไปกาดนะ
ม วันนี้เป็นเจ๊ละ
มันอยากไปกาดอะ
วันนี้ วันนี้แม่เป็นเจ๊ละ
<laughs>
เจ๊ใหญ่เจ๊ใหญ่
เป็นเจแล้วเจพักหนึ่ง
ได้กี่โลแล้วคะ
ยี่
มาหู้เป็นไอเอาที่
อ๋อยังไม่ได้ชั่งนะคะแต่ว่า
ซาโลอ่ะ
มีนาได้กี่โลละ
ยี่สิบโลอ่ะพี่คูณ
ไม่ใช่หมายถึงน้ำหนักเธอ
ไม่อย่าถามเรื่องน้ำหนักสิคะ
<laughs>
อย่าถามเรื่องน้ำหนักนะคะ
ตอนนี้ก็คือแม่
เพราะว่าไม่เคยชั่ง <laughs> อืม
เอาเหรอ
น้ำหนักก็จะไม่ขึ้น
เดี๋ยวเรา มีนัดกับมีนานะคะ แต่ว่าดูจากฝนฟ้าอากาศแล้วเหมือนจะเป็นใจมากนะคะเดี๋ยวสักแป๊บน่าจะตกแล้วค่ะโอ้ยขอโทษ รู้ว่าตัวเต่าปิ๊ปิ๊
ปิ้งปิ้ง
ดูสิ
เดี๋ยวนะ
เหมือนฝนจะตกเลยอ่ะ
ขอให้มันตกเถอะค่ะน้องอ่ะล้างแท้งน้ำไว้เนี่ย
ใช่ขอให้มันตกเถอะนะเพราะว่าเมื่อวานพ่อปลูกข้าวโพดนะคะ ยังไม่โดนฝนเลย
บ้านพี่ก็ไม่ตกใช่ไหม
ไม่ตก
นั่นไง ไปเดี๋ยวเราไปละเหลือแค่นี้
อืม
เดี๋ยวให้แม่ทำเองเดี๋ยวแม่จะว่าง
นี่นะคะ ช่วงนี้เก็บผักบุ้งนะคะ คือแบบผักบุ้งเดี๋ยวนี้ก็คือ ผักผักบุ้งไฟแดง
โอ้เอาไปผัดอร่อยนี่พี่ก้านมันใหญ่
อร่อยอร่อย แล้วชอบผักบุ้งแบบนี้นะ ชอบแบบอีกแบบหนึ่งก้างมันเยอะอะ มันใบมันน้อยอะชอบกินใบผักบุ้ง
พี่ชอบกินใบใช่ไหม
ใช่
คนอื่น
ก้างไม่ค่อยเท่าไหร่
คนอื่นเขาชอบก้านกันเนาะ
เอาเหรอ
ใช่ แต่น้องก็ชอบ
ไม่ไงพี่ไม่ชอบเป็นก้างขวางคอ
ใบ ใช่เหรอ
นี่มันจะ <laughs> เกี่ยวไหม
ไปได้ทุกเรื่องเลย
<laughs> ไปมั่วเลย
ไปมั่วได้ทุกเรื่องเลย
เนี่ยเนี่ยบรรยากาศ
ไปไป
ได้นะ ไปค่ะ ตอนนี้เราไปกันเถอะค่ะ
ไปไหนคะ
ไปที่ชอบชอบ
เอ้าไปไปไปที่ชอบที่
ไป
งานหมักรู้น่ะ
ชอบ อ้าวมาโห
เอ้า
เออ
มโหนี่แปลว่าหมวกนะคะ
ใช่ค่ะ
หมวกที่แปลว่าโมโห
พี่เป็นไรคะเนี่ย วันนี้รู้สึกว่าคึกคักเป็นพิเศษนะเนี่ย
คึกตลอด
เออจริงด้วย
สติกสตางค์ไม่ค่อยดี
คึกตลอดเลย
บวกกับเพราะสตางค์ไม่มี
แหมคล้องจองเชียวนะคะ
โอ้ยแต่วันนี้มีนาดูสดใสนะ
เพราะว่าใส่สีม่วงกันตอค่ะแม่
ไม่ใช่ว่าน้องอิ่มใช่ไหม
เออนอนอิ่มหรือเปล่า เมื่อคืนน้องนอน
อ๋อ ถ้าน้องอิ่มนี่หน้าตาจะสดใสเป็นพิเศษนะคะ วันไหนที่มีนาหน้าตาไม่สดใสนะคะทุกคนจะดูออก
แสดงว่าไม่นอน
เอา
พี่อะชอบทักน้องเวลาน้องนอนไม่อิ่มอะพี่รู้เลยอะ
มันรู้สิ ดูจากขอบตา
เพราะว่า มันจะ <laughs> เหมือนแพนด้าจริงเนาะ
หมีแพนด้า มันแพนเอ้ยมันแพนดี้
อย่าร้องเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะเนี่ย
เอาเหรอ
เสียงดีเกิน
อันนี้ที่ใส่ของมีนาเหรอ
อันไหนคะ อันนี้เหรอ พี่ก็ใส่อะดิพี่ก็เลยรู้
<laughs> ไม่มีใครเล่นเล่นกันเอง
ไม่มีใครเล่นด้วยละ
จบ อุ้ยแต่หม้อนี่สวยมากเลยอะ มันเป็นขรุขระดีอะ
รีวิวทุกอย่างค่ะ
รีวิวหม้อในสวนนะคะ
เจออะไรก็พูดได้หมดแล้วค่ะ
เอาหม้อดินเหรอเนี่ย
ใช่
อ๋อ
เอาไว้ใส่
จับไม่ได้เดี๋ยวมันแตก
มันแตกแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ เดี๋ยวพี่อาจจะเอาแตก <laughs> ไปค่ะทุกคน ตอนนี้เดี๋ยวเรา
ไปไหนคะเนี่ย
เราจะไปเที่ยวกับมีนานะ
เดี๋ยวมีนาพาเที่ยวนะคะ
ไปแล้ว ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงที่เราจะไปเที่ยวแล้วนะคะ <laughs> อย่าบอกว่าไม่ได้ไปเที่ยวค่ะ มากินค่ะ มากินที่ร้านประจำนะคะ นั่นก็คือ ลาบหน้ากศน
กศน
ค่ะ มากับมีนาหนึ่งหกห้าหกนะคะ แล้วก็วันนี้เราจะมากินทั้งลาบแล้วก็ส้มตำนะคะ ที่เนี่ยอย่าบอกว่าลาบอร่อยมากนะคะ แต่ว่าหนูชอบกินแบบสุกๆนะคะ มีนานี่กินดิบหรือเปล่า
กินดิบๆ <laughs> ล้อเล่น
กินดิบๆนะคะ เอาเหรอ
เป็นไก่นะคะ หมูไม่ดิบ
ฮะ เออแต่ว่าวันนี้เขามีย่างย่างเหลืออยู่นะคะ แต่ว่ามันก็แค่ตอนบ่ายๆนิดๆนะคะบ่ายนิดๆค่ะ ถ้าถึงตอนเย็นก็หมดแล้ว อร่อยนะ ใช่ไหมมีนา
อร่อยค่ะร้านนี้ลาบอร่อยมาก ย่างอร่อยมากส้มตำอร่อยมาก
อ๋อนึกว่าพี่เนี่ยนะไม่ใช่ <laughs> ค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูป้าเขาทำเลยค่ะ
ทำไมวันนี้สวยอะพี่มด สวยมาก
เนี่ยนะไม่ใช่ <laughs> ไม่จะมากินนี่
โอ้โห
ย่างรวม ย่างรวมก็จะมีลิ้นนะคะ มีหมู
ใช่เหรอ
อันเนี้ยลิ้น
อ๋อ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่ลิ้นพี่นะลิ้นหมู
จ้าจ้าจ้า
อันนี้เป็นติดคนลิ้นติดที่มันติดลิ้นนะคะ
อ๋อ
มันติดดินเหรอคะ
ติดลิ้น
ติดลิ้น
อ๋อ
ป้าขำเลย มันติดดินเหรอคะ
ติดลิ้นเลยเนาะ
กำลังคิดอยู่
คนลิ้นที่มันติดกันทั้งลิ้นค่ะ
อ๋อโอ้โหไม่ค่อยดีนะคะ
อันนี้จะเป็นจิ้นกลูบอล
อุ้ยแต่น่ากินอะ
น่ากินน่ากิน
แล้วอันนี้อะไรเหรอคะแม่
อันนี้มีแต่น้ำค่ะ
ไม่
อ๋อมีแต่น้ำ
ไม่แต่น้ำค่ะ
อ๋อหรือข้างหลัง
อ๋อหนูเอาลาบ
อยากถูกเนาะ
ลาบสุก
ลาบสุก
เผ็ดๆเนี่ยนะไม่ใช่เอาไหม
ลาบสุกเผ็ดเผ็ดแซ่บแซ่บ
แซ่บๆนะคะ
แล้วก็ตำปูปลาร้าแซ่บแซ่บ
ตำปูปลาร้าแซ่บๆนะคะ
แล้วก็เอา
หมูรวมย่างย่างรวมค่ะ
ค่ะ
นี่ แม่คะปลาร้านี่แม่ทำเองไหมคะ
อ่าตรงคนเดียวค่ะ
ต้มคนเดียวนะคะเพราะว่าปลาร้าที่เราเราต้มเองอ่ะมันจะเข้มข้นแล้วก็อร่อยค่ะ
อ๋อถึงว่า ถึงว่าเนาะอร่อย
ชอบแบบ
ใช่
ตรงอย่างนั้น
อร่อยแล้วก็ มันถ้ามาสุกอะไรที่มาสุกมันก็จะแบบ
หมูก็สุกข้าวก็
สะอาด
สะอาดกว่านะคะ
สุกสุกทุกอย่างนะลูก
ค่ะอะไรนะคะ
หมูก็ป้านึ่งสุกแล้ว
อ๋อ
สุกทุกอย่าง
อ๋
สุกทุกอย่าง
แล้วก็ที่เป็นห้าใส่ขวดด้วยถ้าใส่กับปุกไอ้ผมยังวันมันลงเนาะ
อ อ๋อ
อ๋อ
ป้าเขาบอกว่าต้องต้มสุกทุกอย่างนะคะแล้วก็
อ่า
ต้องปิดฝาไว้เดี๋ยวแมงวันมันจะมาแดกเอ้ยมันจะมากิน
แมงวันเข้า เฮ้ย
งั้นเดี๋ยวใส่ไข่แทน
โอ๊ย หัวเราะน่าเกลียดมาก
ทำไมเธอเป็นคนอย่างนี้เนี่ย
ใช่ไหมพี่เป็นอย่างนี้คะ
โอ๊ยเมื่อกี้เมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจนะคะ
โอเค ตัดออกตัดออก
จะบอกว่ากินไหม
ดู
ฮะ อะไรอ่ะ
วันนี้หน้าพี่ใสมากเลยอะขนาดอยู่ร้านลาบยังสวยอะ <laughs> ชมนี่ต้องการอะไรต้องการคนเลี้ยง
ใช่ชมนี่ต้องการอะไร
<laughs> ต้องการคนเลี้ยงลาบค่ะ
ป้าคะ รับพนักงานเพิ่มไหม
เนอะ
นี่ลาบป้าเขาทำแบบสดๆอย่างนี้เลยนะ
อ่า
จะบอกว่าลาบที่อร่อยอ่ะต้องเอา
โอ้
นี่เราคั่วเอง
เสร็จแล้ว
ช่วยป้าคั่วเลย
ลาบที่อร่อยอ่ะคือต้องสับแบบ
มีบ้านน้ำแข็งอะไรนะเนาะ
ฮะ
น้ำแข็งมันติดลมที่
อ๋อ
อ๋อ
นี่นะคะมีตับด้วยนะคะ ใส่น้ำนิดนึง
อ่าโอ้ หอมมาก
หอมอ่ะ ลาบที่อร่อยต้องสับแบบละเอียดนะคะ
อันนี้
มันจะสุกอู้เพิ่มความอร่อยด้วย
อันนี้คือ
รสดีนะคะ
แต่ตอนนี้น้องอยู่ตรงเนี้ย
ใส่น้ำอีกให้มันสุกๆนะคะ
พี่
คั่วแห้งๆค่ะ
พริก
เว้ย มีกล้วยยิ่งเอ้ยกล้วยปิ้งด้วย
พริก พริกมันเข้าควันเออไม่ใช่
มาเข้าจมูก
ไปทำน้อยกัน
โอ้ขอบคุณค่ะป้าเขาแถมตับ
ว้าว ไม่ใช่
ฮะ
อันนั้นคือเขาเรียกอะไรเหรอคะ
ตับไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ
เออ
โอ้ยเนาะ
ชอบแห้งๆเหรอลูก
ค่ะ
ฮะ
ชอบแห้งๆเหรอ
แห้งๆใช่
สับให้แห้งเหรอคะ
ใช่ชอบแห้งๆกันแต่น้ำแต่น้ำอีกนิดก็เหมือนไม่เคยสุกเนาะ
อ๋อค่ะ พอละคืออ๋อ
ฮะเคยสุกข้างในอยู่ลูก
ค่ะ
อ๋อ
ทำปันแห้งขึ้น
คุยกันไม่รู้เรื่อง
ป้าบอกว่าวันนี้ที่แบบ
ชอบแห้งๆเหรอหนูก็นึกว่าสับแห้ง
ค่ะ ก็ชอบแบบสุกๆเนาะเราไม่กินนะ
นึกว่านึกว่าชอบแห้งๆเนาะ
<laughs> ร้านประจำนะคะอร่อย ข้างๆก็มีอาหารตามสั่งนะคะถ้าใครไม่ชอบกินลาบสามารถกิน
ถ้าไม่เผ็ดก็ใส่เท่านิดเนาะ
โอ
ค่ะอู้นี่แหละพริกลาบ
้ เครื่องนี่คือตามเองไหมคะ
ทำเองค่ะ
โอ้
โอ้โหถึงว่าอร่อย
นี่นี่นี่ ทุกคน
โลค่ะลูกค่ะ
จะให้ดูเครื่องของแม่ ตามเองนะ
ขออภัยนะคะตากล้องแบบ
อุ้ยหอมอ่ะ
โอ้โห
แซ่บๆลำๆนะเจ้าอุ้ยเครื่องเทศ
ลาบ พริกลาบเมืองเหนือ อร่อย
อะไร
ขอกลับบ้านนะคะ
<laughs>
อันนี้ขายไหมคะ
ไม่หรอกบางครั้งก็เขามาเวียงก็มาเวียงนิดหน่อยๆก็ขายอยู่ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะแบบถ้าสมมติว่าเขาอยากอยากกินสูตรเนี้ยคือแบบตามขายไหมคะ
อ๋อตามขายอยู่ค่ะ
อ๋อ
บางคนมาเวียงขายขีดล่าหกสิบบาท
อ๋อ
ขีดละหกสิบบาทนะคะทุกคน
หนึ่งขีดก็ได้เยอะนะ
หนูขีดได้เยอะค่ะได้ได้หลายมื้ออยู่อ่ะ
โหได้เยอะ
สุกแล้วยังลูกสุกแล้วเนาะ
ถูกแล้วค่ะ อ๋อโอ้ต่อด้วยเครื่องเทศแล้วก็ปิดไฟนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
เนี่ย
ล่าสุดมาทำเองแล้ว
อุ้ยน่า
ค่ะ
ค่ะ
กิน
เดี๋ยวป้าตักเสร็จเนาะ
ให้ป้าตักให้ดีกว่าเดี๋ยวทุกอย่างจะหกหมด
ป้าตัก
<laughs> ป้าบอกว่าป้าขอตักนะลูก
ป้าตักเลย ของให้เธอปวดปากคนโขง
อืม
ขอบคุณค่ะ
เอาให้หมดพี่
<laughs> ไม่เดี๋ยวก็เอาเนาะเดี๋ยวเอาก็เอา
<laughs> เอาให้หมด
ป้าบอกอย่าเอาก็เอาเลย
เอากระทะด้วยไหม่
นี น่ากิน
อุ้ยฝีมือพี่น่ากินจังเลยอะค่ะ
ใส่นิดหน่อยค่ะอ่า
ว้า ตกแต่งด้วย
อู้ทำไมพี่ทำลาบน่ากินจังคะ
อืม ขอบคุณนะ
เนี่ย
อย่างรวมรวมทุกอย่างนะลูกเนาะ
อ๋อ
ค่ะ เอา เอาอันนี้เยอะๆนะคะเนี่ย
อะไรคะ
สามชั้นเนี่ยค่ะน่ากินมาก
เอาสามจานมาเลยอ๋อค่ะเดี๋ยวป้าอุ่นให้ร้อนๆก่อนเนาะ
ค่ะ แล้วก็ตำปูปลาร้านะคะเอาข้าวเหนียวด้วยนะคะ
ค่ะ
ข้าวเหนียวสองอัน
ค่ะ อ๋อ
หนูเอาข้าวสวยค่ะ
ข้าวใส่เหรอ
เอาเหรอ <laughs> งั้นก็ข้าวเหนียวหนึ่ง
อ่าลิ้นเอาอยู่หรอคะ
ข้าวสวยหนึ่งนะคะ
ลิ้นเอาก่อน
หนูไม่
เอา
ไม่เอาเนาะ
กินลิ้น
ลิ้นเอาลิ้น
พี่กินนะ
กิน
ลิ้นเอาแค่นิดนึงนะ
เดี๋ยวเอานิดเดียว
ลิ้นเอานิดนึงค่ะ
นิดเดียวพอแล้วครับ
มันอร่อยนะมันกรุบกรุบงุบงุบ
โอเค
นิดเดียว
นี่
นี่
ให้หนูห่างช่วยไหม
อุ่นให้มันร้อนๆแค่
อ๋อต้องอุ่นด้วยเหรอคะ
เอาอุ่นเลยค่ะ
<laughs> พี่จะกินเลยใช่ไหมหิว
อ๋ออ๋อสามจานดีหน่อยนะ
อ๋อ
อืม
อ๋อต้องอุ่นด้วยเหรอ
โอ้นะเดี๋ยวป้าตักข้าวให้ก่อนไปกินข้าวก่อน
อ๋อ เอาไม่ใช่ที่เราที่จะตักกินแล้วเขาอุ่นตรงนี้
ใช่
อ๋อ
อ๋อ ข้าวเหนียวนี้นึ่งเองไหมคะ
อ๋อนึ่งนึ่งเองค่ะ
อ๋อ นี่นะคะ ทุกคนตอนนี้เราก็มาต่อด้วยส้มตำมะละกอส้มตำนะคะเคล็ดลับความอร่อยและความแซ่บค่ะโอ๊ยไม่ใช่นะคะอันนั้นมดมาได้ไง เอาออกแล้วนะคะ
ที่ทำไมล่ะ
นี่แหละธรรมชาติ ว้าว พริกแห้งนะคะ กรอบมากดูจากการตำแล้วนะคะแป๊บเดียวละเอียดแล้วนะคะ นี่ แล้วก็ใส่ถั่วผักยาวลงไปนะคะ นี่ ใส่กระเทียมเมื่อกี้สองเม็ดเองเนาะ
ค่ะ อยากใส่เยอะเหรอคะแต่บางคนก็ไม่ชอบหรอ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะเอาเอาเอาที่แบบ
อ๋อ
สุดป้าเลยค่ะ
แต่บางคนก็ชอบบางชอบบางคนก็ไม่ชอบกินเนาะ
ค่ะ นี่ ใส่ไปแล้ว นี่ก็คือ ใครมาแม่ฮ่องสอนต้องแวะร้านนี้นะคะดูแบบร้านจะเล็กๆนะคะแต่ความแซ่บความอร่อยนี่มีเต็มเปี่ยมนะคะอู้ปลาร้าเขา
ปลาร้าค่ะ
เข้มข้นมาก แล้วก็อย่าบอกว่าป้าเคี่ยวเองนะคะ ก็ใส่น้ำปลานิดนึงค่ะอย่าใส่เยอะนะคะเดี๋ยวเค็มค่ะ
เป็นปลาห้าเนาะ
แล้วก็ใส่กุ้งนะคะเนี่ย
เอาเปรี้ยวหวานคะ
ว้าว เอาเปรี้ยวหวานค่ะ
เปรี้ยวหวาน
เผ็ดเปรี้ยวหวานเลยนี่ใส่น้ำตาลปี๊บนะคะอย่าบอกว่าการตำส้มตำนะคะมันจะสามารถใช้น้ำตาลทรายได้นะคะแต่ว่าความอร่อยเนี่ยน้ำตาลปี๊บจะอร่อยกว่าค่ะ
มีความที่เข้มข้นเนาะ
เข้มข้นกว่าและอร่อยกว่านะคะ นี่ กลืนน้ำลายลงไปละ แล้วก็ใส่ปูลงไปนะคะที่ขาดไม่ได้ในส้มตำปูปลาร้านะคะ ไม่งั้นเขาจะชื่อปูปลาร้าทำไมเนาะมันต้องใส่ปูลงไปด้วยนะคะถ้าไม่มีปูก็ไม่ใช่ปูปลาร้านะคะก็น่าจะเป็นส้มตำปลาร้านะคะ <laughs> บีบมะนาวสดลงไป มะนาวสด แบบว่าการตำส้มตำนะคะใส่มะนาวสดจะหอมมากค่ะ และอร่อยแซ่บๆนี่ใส่เส้นมะละกอไปนะคะมะละกอนี่ก็คือวันต่อวันก็คือหมดเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
หมดเลยนะคะแล้วก็ใส่มะเขือเทศ นี่ใครชอบมะเขือเทศเยอะๆก็ใส่เยอะๆนะคะ ใครชอบน้อยๆก็ใส่น้อยๆค่ะ นี่
เผ็ดมากเอาค่ะมาพูดนะคนเอา
แซ่บแน่นอนอุ้ย นี่ตักใส่จานเสิร์ฟให้ลูกค้าได้เลย ลูกค้าไม่ใช่ใครที่ไหนนะนั่นแหละเราเอง <laughs> แซ่บเวอร์
ใส่ถั่วลิสงก็คะ
ใส่ค่ะ นี่อร่อย นี่ น่ากินนะคะ โรยหน้าด้วยถั่วลิสงนะคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
แล้วเราก็จะไปเสิร์ฟให้มีนาค่ะ ทำอะไรก็ไม่รู้
อร่อย
เอาแอบกินอยู่คนเดียว
โอ้
อร่อย
ใช่เลย
อาริกาโตโกไซมาชิตะอันนี้ขอบคุณละ
ใช่เหรอ
ใช่
อุ้ยพี่ ดูดิ
นี
อุ้ย่ตก
เมนูของเรานะคะนี่ก็จะเป็นย่างรวมนะคะแล้วก็ลาบค่ะหอมมากตอนนี้ก็คือหอมหิว
น่ากินน่ากิน หอมหิว
ขอบคุณ
ผักบุ้งผักกาดนะคะอุ้ยผักกาดเยอะมาก
ขอบคุณค่ะ ผักบุ้งแบบ
ดูสิ
แบบเนี้ยอร่อยนี่กินกับส้มตำ
ฮิอร่อยฮิเดี๋ยวไม่ใช่
น้องอยากกินแล้วอ่ะน้องหิวอ่ะ
กินเลย
น้องหิวอ่ะโอ้ยนี่แหละส้มตำที่อยากกิน
ต้องกินคำโตๆหืม
อือหือ วันนี้เผ็ดพิเศษใช่ไหม
อ่ะฮะเอา
วันนี้เราสั่งเผ็ดพิเศษใช่ไหม
ไม่พิเศษเผ็ดธรรมดาของพี่เดี๋ยวดู
อุ้ยแซ่บอร่อย
<laughs> ย่างอ่ะอร่อย
อืม
แล้วเขามีน้ำจิ้มให้ด้วยนะน้ำจิ้มเขาก็ทำเองนะคะอย่าบอกว่าน้ำจิ้มเนี่ยอร่อยมากๆนะคะกินกับย่างค่ะย่างรวมของเรานั่นเองค่ะแล้วก็ลาบ
เดี๋ยวให้พี่มดกินเดี๋ยวน้องถ่ายให้
ร้านนี้ก็คือขึ้นชื่อใน เรื่องของลาบนะคะแต่ว่าก็อร่อยทุกเมนูค่ะ
อร่อยทุกอย่างเลยเนาะ
ใช่
มาเดี๋ยวให้
อื มอ้าปากกว้างๆอ่า
อืมอืมอืม
ต่อด้วยย่างจิ้มน้ำจิ้ม ยัดใส่เข้าปากอืม
อืม
ห้ามเคี้ยวกลืนลงไป
ไม่อยากเคี้ยวเลยเหรอของอร่อยต้องเคี้ยวนานๆเขาบอก
ใช่
อืมอร่อย
หมาฝรั่งไง
อันนั้นกลืนไม่ได้นะ ชอบมาก พี่มดไม่ได้กินแล้วนะคะ
เอาเอาทุกคนเราไปกินดีกว่าเดี๋ยวมีนากินหมด นี่นะคะอยู่หน้ากศน วิไลชุมชน นั่นเองนะคะ ทุกคนตอนนี้ พร้อมหรือยังข้าวทุกจานอาหารทุกอย่างไม่ใช่
วันนี้แปลกๆเนาะป้าหัวร้อนแล้วเนี่ย มาทำให้ป้าหัวร้อนหลายรอบแล้วเนี่ย
<laughs> อืม
อืม
อร่อย อืม ลิ้น
แหนดิน อ่า
จิ้มน้ำจิ้มข้นๆอย่างนี้เลยนะเนี่ย
ชูบ
อืม
แซ่บ โอ้โห
อื
น้ำลายไหลแน่คนดูพี่อ่ะ
อืม อันนี้โอ้ถ้ามีปลาร้าเป็นตอนนี้นี่ใช่เลย
เดี๋ยวป้าก็เอามาให้หรอก <laughs> โอ้โห
อืม
เนี่ยนะคะ
คน
ของแท้
ถ้ากินอะไรที่มันอร่อยอร่อยแซ่บๆนะคะให้รู้ถึงรสชาติถึงไส้ถึงพุงนะคะ ให้กินอย่างนี้ อืม อืมอืม
ผักกรอบมาก
ใช่
อือหือเสียงกรอบนี่
อืม
มีความสุข พูดไม่ได้แล้วเต็มปาก อร่อยเนาะส้มตำอ่ะ
มีความสุขอะอืมใช่
เอาครกที่สองไหม คนละจานไปเลยอืมอร่อยมาก คือที่เราตำเราไม่ได้อย่างเงี้ย เพราะว่าปลาร้าเรามันไม่ใช่อย่างนี้ไง ซื้อเป็นขวดมา
อืม
มันไม่เหมือนกัน
เมื่อกี้ปลาร้าป้ากระเทียมเข้มข้นมาก
อืม
อืม
ปลาร้าไม่เหมือนกัน จริงๆเราตำอร่อยนะ
คือ ที่จริงอะถ้าเราอยู่บ้านอะเราจะจกเอานะ เราจะใช้มือนะ
อืม
มันก็จะใช้มือหมดเลยนะ ไม่ถึงแบบ หยิบเอามือแท้ๆอะค่ะไม่ใช่ช้อนค่ะ
หยิบเอามือแท้ๆ ใช้มือ
คือ ไม่ใช่ช้อน
อ่า
อืมมันจะแซ่บกว่า
เอาดิ อ่า
อ๋อ มีที่ล้างมือใช่ไหมครับ <laughs> มันจะแซ่บมันดูแบบยั่วน้ำลายนะคะเนี่ย
อืม นี่แหละ นี่แหละ
เดี๋ยวก่อน
เอาจริงแล้ว
พี่ยังไม่ได้ล้างมือ
ไม่เป็นไร
<laughs> ต้องกินกัน
จกเองกินเอง กินกันเองสองคนด้วย อ
อืมื
ม
เนี่ยห้ามดราม่ากันหนูนะ
ลิ้นลิ้น
อันนี้เรากินกันเองสองคนนะคะ
อื้อหือ
อืม
น้ำลายน้องไหลตามแล้วมือสั่น
อืมมากินด้วยกัน
นะกินลาบอีกที
ลาบเหรอ ลาบแบบมันต้องใช้มือนะคะ
จริง
เออใช้ช้อน
เฮ้ย โอ้ยน้องก็งงแล้วเนี่ย
<laughs> แล้วกินกับข้าวเนี่ย แต่ลาบเขาแบบ อร่อยจริงนะอันนี้ไม่ได้โวนะ
ไม่ได้โว
ใช่ อืมเนี่ยอร่อยจริงดูสิ อืม
คนดูเชื่อพี่แล้วค่ะตอนเนี้ย
อืม
โอ้โห
อืม
แซ่บ
แซ่บอีหลี
อื้อหือ ไม่หิวเท่าไหร่เลยอ่ะ
อ้าว
เอายังไม่ปิดนะ <laughs> มากินซี่ว่ะเอาขออีกคำนึง
มากินสิ อืม
ดูดิคลุกกับข้าวน่ากินมาก
ใช่เราเวลาเนี่ยเนี่ยใครชอบกินแบบนี้บ้างคลุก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 ให้มันเข้ากันนะคะแล้วก็ยัดใส่ปากค่ะ
อ้ำ
อ้าวอืม
โอ้ ละมุน
นุ่มหอมอร่อย ค่ะทุกคนตอนนี้เราอิ่มแล้วนะคะแต่ว่าเราก็
สามสอง ค่ะ หน่อย
ห่อกลับบ้านด้วยนะคะอันนี้กลับไปให้พ่อกับ
หกเป็น สามสาม
สามสาม
แม่กินนะคะ
ห่อด้วย
ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ
อันนี้ถุงติดเลยเต่าสองเต้านะ
โอ้
ใครมาแม่ฮ่องสอนหรือใครที่อยู่แม่ฮ่องสอนนะคะยังไม่รู้จักร้านนี้นะคะมากินกันได้นะคะอร่อยมากๆใช่ไหมคะป้า
อร่อยจริง ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ป้าป้าฝากร้านเป็นภาษาไทยใหญ่นะ แบบ
อ่าผัก ผักร้านหน้ากศน อิดนะคะถ้าไผมากก็เวมากินเลยค่ะขอบคุณค่ะ
เนี่ยป้าเขาน่ารักมากเลยขอบคุณค่ะ
เพราะนั้นมาจาก ที่เราเนี่ยมาไกลทนว่ามาสองวัน